อะไรอ่ะมันก็มี แต่ยายเล็กจะทำจังไดเนาะเนี่ยทีนี้ เฮ็ดให้ไรเฮ็ดจังใดเนาะทีนี้ โอ้ยแล้วสิปิดไฟจังใดแล้วพี่น้องทีนี้ แม่นๆ เดี๋ยวยายเล็กสิ หลบมุมก่อนเด้อเดี๋ยวยายเล็กสิหลบมุมก่อนเด้อ เปิดสิหลบมุมจังใดเนาะ <coughs> สิหลบจังใดเนาะบัดนี้ ปัญญาหรืออาศัยวิชาความรู้ ที่ ถูกต้องเพื่อ ทำลายความทุกข์และ ต้นเหตุของความทุกข์ <coughs> เหล่านี้เหล่านั้น ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ที่ ได้เรียนรู้ นั้น มีความเข้าใจ ในสัจจะ ความจริง เพื่อการตื่นรู้และพัฒนาไปสู่ จุดที่ดีที่เจริญ ที่ประเสริฐใน ชีวิต มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ <coughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านจ้าขอบคุณนะจ้า หนังสือสารธรรมนำชีวิต บทธรรมโดย พระบรม วิชาปัญญา จารย์ ทองดีสุ เมื่อชีวิต ผู้ใดวางใจเป็นกลาง มีสติ ทุกเมื่อ ไม่สำคัญตัวเอง ว่า ยายเล็กก็กดไม่ได้วันนั้น วันนั้นยายเล็กกดอันนี้เนาะ กดดู วันนั้นยายเล็กกดเครื่องนี้เนาะ อีกเครื่องหนึ่งเนาะยายเล็กกดไว้นะคะ ตอนนี้ยายเล็กก็ ง่วงนอนแล้ว โอ้ย แล้วก็เชื่อมต่อตลอดเลยอะ <sighs> จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ สัญญาณก็บ่ค่อยดีเนาะ ยายเล็กก็ค้านแล้วเด้บัดนี้ สัญญาณก็ไม่เสถียรเนาะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ ที่ส่งฮักคอยนำทาง มืดไปทุกด้าน ก้าวตามถนนคนไร้